ค่ะ ดิฉันพัชรีสุภรเศรษฐ์ค่ะ เดิมทีเดียวมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ทรมานมาก นะ คือพออากาศเปลี่ยนหน่อยนึงจมูกตันหมดเลยนะหายใจไม่ออกต้องใช้ปากหายใจ ถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าหายใจไม่ออกใช้แต่ปากหายใจมันก็หายใจไม่ลึกอ่ะ ก็เลยเข้าโรงพยาบาลหมอเช็คนู่นเช็คนี่หมอก็บอกไม่เป็นอะไรแต่เรามีอาการอย่างเงี้ยแล้วหมอบอกไม่เป็นไรแล้วกลุ้มใจจนกระทั่งคุณไมเคิลมาแนะนำตัวอัลเฟ่ นะก็เลยลองทานดู หลังจากทานแล้ว ประมาณสัก2 อาทิตย์อ่ะก็รู้สึกว่าจมูกมันไม่ตันแล้วอ่ะ ไม่ตันแล้วก็ไม่ต้องใช้ปากหายใจเหมือนตอนต้นๆเลย นะก็รู้สึก ว่าดีใจมาก และอีกอย่าง หนึ่งนะแฟนก็เหมือนกันแฟนเกิดเส้นเลือดอุดตันในสมองจนกระทั่ง การรับฟังที่สมองเนี่ย คือรับฟังไม่ได้เลย ไม่ทำงาน คุยอะไรเขาไม่รู้เรื่อง ดิฉันก็คุณหมอก็รักษาตามแบบสมัยใหม่ไอ้ดิฉันก็อัดอัลเฟ่เนี่ยให้กินตั้ง 4-5 ตัว ปรากฏว่ากินไปได้สัก3 เดือนหาหมอ หมอบอกว่าโอ้ทำไมหายเร็วอย่างเงี้ยอย่างนี้ยาลดยาลดยาบอกว่าลดยาเหลือครึ่งหนึ่งนะดิฉันก็ดีใจหมอบอกเอ๊ะ เป็นไปได้ยังไง ทำไม อายุก็70 กว่าแล้วนะเนี่ยโต๊ะครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วแต่ยังหายได้เร็วขนาดนี้เนี่ยหมอก็ไม่เข้าใจนะแต่ คืออาจจะคนไข้เนี่ยมีต้นทุนว่า สภาพร่างกายของเขาอะแข็งแรงเป็นทุนอยู่เดิมเลยทำให้หายเร็วแต่ยังไงหมอก็ยังไม่เคยเจอว่าคนไข้ตั้งรักษามายังไม่เคยเจอว่าคนไข้จะหายเร็วขนาดนี้ ดิฉันก็นึกในใจละนึกว่าไม่มีใครรักษาหรอกอัลเฟ่รักษา <laughs> ก็ดีใจว่าให้กินต่อหลังจากนั้นอีก3 เดือนไปหาหมอหมอบอกว่าไม่ต้องกินยาแล้วนะ คือเนี่ยจาก2เหตุการณ์นี้ทำให้ดิฉันเชื่อมั่นมากว่าอัลเฟ่นี่ดีจริงๆเลยค่ะดิฉันก็ต้องทานต่อเพราะว่าทานต่อแล้วมันก็เหมือนอาหารที่เสริมสร้างให้เซลล์เราเนี่ยให้เกิดความสมดุลถ้าเรากินแล้วบอกมันดีขึ้นแล้วไม่ต้องกินละอ่ะเดี๋ยวเซลล์เราก็จะเสื่อมลงมาอีกลงมาอีกจนกระทั่งเกิดเรื่องอีกแล้วก็มากินต่ออีก